โอ้ นี่ไง นี่พี่น้อง จิโป่ม เขาเรียกว่าจิโป่มนะทุกคน สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนจะค่ำพี่น้อง นี่มาหาเลาะขุดจิโป่มพี่น้อง มากับซีมอนกับสาววัน โอเค พี่น้อง ซีมอนยาวต่อ พอใช้นะเพิ่นถืกมื้อเลี้ยงงัวพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงตัดหญ้า
ก็เลยพากันลงตัดหญ้ากับพ่อบ่แป๊บ มากับซีมอนสาววันพี่น้อง เลาะหาเห็ดเลย ก้นจิหล่อเลย เห็นอยู่ขุยนะ บ่ เห็นอยู่ฮูมัน มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ถึงแล้ว
ออกแล้ว จะขี่
อ้าว พาวพี่น้อง
มันพอแล้ว
พอแล้ว กำลังว่าสิเมือ ถุงงามงาม สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ ถุงบักใหญ่เลย ฉันย่างกายละได
สามดอก
ก็หลายอยู่นะ
แล้วมีหมู่มันบ่จัก
พี่น้อง ตัวออกมานี้
นี่ เอา
มันคือโบราณบ่
หาเบิ่งดูค่ะ โอ้ ตีนกันเนี่ย ปะติโต ปาดย่างจนขาลาจนว่าสิเมือ
ให้หลังมัน
หาดูแถวอ้อมๆ เรือท่านได้พ้นบ่จักว่าเนาะ บ่ทันได้เห็นฮอยไผเก็บเลยพี่น้อง อุ้ย
มันก็ดี
นี่ ทางนี้มันสีดิน ดอกดำงามเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เก็บแป๊บ
นี่ บ่ มันเฮากะพ้น เขาเขี่ยซื่อๆ นี่นะ
เอาเก็บ อุ้ย นี่ มาเก็บแม่เธอนะ พี่เพชร
เฮาเห็นเบิดแล้ว เฮาเห็นเบิดแล้ว
พุ้น มึงยังทันเห็น
เฮาเห็นเบิดแล้ว หยุด ห่วย อย่าปาก มา มาสิจับนี่
มอนมาเก็บ ซึ่งงัดอันนี้ขึ้นก่อนเด้
คนหมาน
เสียมอยู่ไส
นี่พี่น้อง
นี่ อุ้ย แบบผี
มันกำลังพ้น นี่ นี่ นี่
อุ้ย เขา
บ่ได้หมู่น้อยๆ ได้ เขาสะแล้วนี่นะ เขาบ่เห็นนี่นะ
นี่ อุ้ย เหยียบ
นี่ไงทุกคน นี่ไงเห็ดปวก
แถเอาผ้ามาเนาะ
หมานเฉยพี่น้องเอ้ย
จนว่าสิเมือ ข่อยจนอยากอวย
คันข่อยบ่ย่างมาเบิ่งบ่เห็นซ้ำบัง
โอ้ย คันแม่นซั่นบ่เห็นนะฮะก็บ่เห็น
ข่อยนี้สิย่างมาอยู่
จ้า นี่ เก็บก่อนเด้อ
เก็บเลยพี่น้อง
หามาเด้อ
โอ้ มันเขากะพ้นพี่น้อง กำลังงามนี่ จูม เป็นตูมเป็นตูมอยู่ โอ้ พอแกงปลาผู้ทางหน้าผู้ยังยังอยู่
เห็นแล้ว อย่าเพิ่งแนมไป แนมกับบ่ให้แนมเดี๋ยวนี้มันสิหลง
โอ้ มันเฮากะขึ้นเนาะ พอดีเฮาเห็นทำนี่นะ คันแม่นมามื้ออื่น
มื้ออื่นสามมันก็ขึ้นอีกเลยนี่ เดี๋ยวคือเจ้าก็เก็บใส่กระต่านี่ลูก
ให้สาววันลุยเลยพี่น้อง นี่ไง
บางอันก็หักเนาะ มอนจะบ่เก็บบ่
เอามันเบิดโคนเบิดหากมันเด้อ มันจังคุ้ม
เด้ธรรมดา พอดี เบิดแล้วบ่
นี่
สรุปมาคักๆ ก่อน นี่เด้อ สิงัดแล้วนะ
นี่พี่น้อง กว่าสิเห็นนี่ โอ้ย บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวก กว่าสิพ้อหมู่หนึ่ง
หาจนเหงา ทำอิดบ่ได้เธอเดาแล้วมันยังมาหาเห็ดนำฉัน
เห็นแต่ฮอยเขาสะพี่น้อง
นี่ นี่
ตะกี้ก็ว่าสิก้นจิหล่อเลาะมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อยก้นจิหล่อบ่ได้ จิหล่อก็มาหาเห็ดต่อ
หมานจ้วย
หมานเฉย ได้เห็ดเฉยไงทุกคน แต่ว่าเห็นแต่ฮอยเขาเนาะนี่ ฮอยเขาสับเบิ่ง มันหักบ่ทันได้ขึ้น เขาเจ้าบ่ทันได้
มายามมื้อแลงเห็ดปวกกำลังพ่นจ้า
เผลอๆ ในฮอยเขาเก็บเห็นไว้ซ้ำอีก
นี่มาพี่ก่อนเด้อ
นี่พี่น้อง
สิเก็บแบบงาม
ๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ไม่มีใครมาญาดเราดอกทุกคน
เนาะ แล้วก็บ่เฮ็ดให้มันแตกเนาะนี่ บ่เฮ็ดให้
คุณ
โอ้ย อันนี้มันดอกกระจิกกระจี
ปลาสะกอนที่มอนตัวน่ะ โอ้ย ฮอยเขาเขี่ยเบิ่งนี่นะ มันหัก ฮอยเขาเขี่ย
เขาว่าเขาเก็บแล้วดอกสองดอกเขาว่าบ่ แบบ แม่น เห็นบานโพบให้แวะนะ เอาเสียบงัดขึ้น เออ อย่าเอา
มันบ่ทันได้วิดดินเนี่ย มันขึ้น มันก็ขึ้น
พอ พอ
แต่ว่าฮอยเขาสะ พี่น้อง
ถอดเสียมออก
หมานเฉย
เก็บทางใด
กว่าสิพ้อ
เบิ่งให้ฮู้
เอิ้นซิมอน ให้คนโหมา บ่มีผู้ใดดอก มีแต่ซุเฮาสามคนนี่แหละ
เดี๋ยวเรามาลงหอกแรงเด้อเธอ
ฮอยเขาก้นจิหล่อเขาสับ เพราะมัน เขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง
โอ้ จะขึ้นเด้อ
มันน้อยๆ นะ
ค่อยๆ ใจเย็นๆ ปลาตีนยาวอีหลีเนาะ
ดินงาม มันดินดำ
มันดินดำแล้วมันออก มันใหญ่นะพี่น้อง ออกลามไปเรื่อยๆ แต่มันก็เป็นหมู่ใหญ่เด้ ผู้ซิมอนทางหน้าจะผู้เหงาอะนะผู้
นี่เห็นว่า
เอาให้ซิมอนเก็บนำ โอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง มันก็ขึ้นจุบุนี่
คันนี้วิดดินทำนะ
นี่
ระวังแตกแล้วลูก โอ้ยนี่
ฮอยแต่เขาก้นจิหล่อมึงเนี่ย
เนาะ เขาบ่ได้ มันทันได้พ้นอันเด้
เขาก้น ฮอยมันฉับ มันหักเบิด บ่ทัน
อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นว่าดวงไผดวงมันนั่น
แม่น บ่ทันได้วิดฮอดดิน
แม่น อันนี้ยังไม่เห็นเลย
โอ้ คือแหนนแท้
แหนนต้องเฮ็ดอันเนี้ย มันหักใหม่เด้
ซิมอนปืดเข้าไปดู
จังเลย
เอา
เออ
เอานี่ดึง เออ นี่ดึง
หมานนะวันทุกคนวันนี้
โอเค
ใกล้สิพอแกงแล้วพี่น้อง เอาสะ สะ สะ
นี่พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่
นี่ไงทุกคน
งามบักคักเนาะ
แม่น เห็ดปวกกำลังงามพี่น้อง พอดีจูม
โอ้ ตัวนั้นดอกแตก
โอ้ ตัวผู้ก็ยังเพอเวอร์อยู่ ดอกเดียว
อุ้ย อันนี้
อู้ พี่ทางหน้า
เลิกโพด
โอ้ มันก็ลามไปเรื่อยๆ เลย
คุณอย่าแนมไปที่อื่นเลย
อย่าปาก อย่าปาก
มีคนมาบอก
บ่มี บ่มีไผยากเฮาดอก
มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ซ้ำยังก็ยังบ่มา
อุตบามีคนกลัวอยู่ในนี้เอิ้นเนาะซิมอน
นี่
ว้าว พี่น้อง
เด้พี่
เบิ่งในเขาก้นจิหล่อนะพี่น้อง เขา
ก็ไปถม
ถมมันจนมันหักหมุนเบิด
เกี่ยมือเลย มันทันได้
นี่
เริ่มโอ้พ่นใหม่
นี่นี่ซิมอนนี่
ใช่ใช่ มันอันนี้เบิดแล้วนี่
เด้นี่นี่ เอาให้เรียบ
เขาเหยียบมันนะ
เหยียบหัก
เอางัดข้างนอกนะ
มาซิมอน ว้าว
เขาสิว่านะ เขามาส่องมันบ่เห็นเนาะ บัดมาอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นเขาเก็บเลย
นี่ซิมอน นี่ นี่พี่น้อง ดอกดำดอกงามเลย แต่ว่าเห็ดปวกรอบนี้หวานเลย
อย่าคือเห็ดปวกใหญ่เนาะ
นี่พี่น้อง ดอกตุมๆ เลยนะทุกคน
หานมา
พุ่น นี่ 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 ค่อยเปิดมาเรื่อยๆ มนพี่น้อง คันว่าเห็ดปวกเลย หกสำนักกระถาง
ดินแน่นว่ะ หักใหม่
เก็บม่วนคือหยังนี่เนาะ พอเอาหมู่ใหญ่ๆ เนาะนี่นะ
เก็บเองน้ำม่วนค่ะ
แม่น
ปาดค่ะ แต่ว่านี่สุดซอยเลย
<laughs> โอ้ย
เอาหยัดลงไปไว้ก่อน เด็ดดอกนี้
เด้ นี่ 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 ดอกจุมันน้อย
โอ้ มัน
กำลังขึ้นหักแล้ว
เอาแบบ
นี่พี่น้อง
เขาแบบว่าเขามาเลาะหั้นเด้
แต่ว่ามันกะเห็ดก็ออกแต่ว่างสองมื้อสามมื้อไปนี่แหละพี่น้อง บัดนี้ก็ห่วยแล้ว เริ่มเบิดไปนำแล้ว
ซ้ำนี่พอดีเห็นง่ายนะ
แม่น
มื้ออื่นนี่ถือ
เขาสลอยเก็บเช้านี่แม่นซ้ำนี่บ่
แม่นซ้ำนี่แหละ
กำลังจูมซ้ำนี่แหละ
มื้ออื่นซ้ำสิถือกรุบเด่น
ว้าพี่น้อง สุดยอดเลย
เบิด
เปิดออกเลย ว้าว พี่น้อง
พี่
จ๊ะเอ๋
ยังอยู่เด้อ อย่าเพิ่งเด้อ ใจเย็น
ๆ ค่อยเก็บออก โอ้ มันลามอันนี้พี่น้อง
ภาษาว่ามันลามอันบ้านเฮาคือแบบว่ามันออกใหญ่กันเลยแต่เด้อ
แม่น แบบมันออกแบบใหญ่ๆ กันไปนะพี่น้อง ว้าว เห็ดปวกพี่น้อง อ้าว เก็บได้เลย
นี่บ่ต้องเอาเลิกค้านบ่ได้ยาวปานนั้นนี่
จุ่มนี่กำลังอัน
แบบมันขึ้น
สิบาน สูงเลยเด้ แม่น
พุ่น
ค่อยชะไปดูหำตามเหงานะ
หักกระดก
ตามเงาไม้นะ ค่อยชะไปเบิ่งดู แต่ละเงานะ มันเป็นเห็ดน้อยหัก แต่ว่ามันออก แต่ว่าออกเป็นหมู่แบบยายไปพี่น้อง
ตามเงาไม้
แม่น
ถ้ามันเก็บ
พี่น้อง
สองคนน่ะเต็มตา
เก็บแต่คน
มัน อุ้ย
โอ้ย เสียดายเด้หัก
<laughs> มันแน่นจ้า I'm sorry นี่เด้ เห็ดปวกอันนี้คันเกิดอยู่โคกอันนี้พี่น้อง มันขาบ่ได้ยาวนี่ หลายคนก็แค้นใจนำสวรรค์ ว่าสวรรค์หักเอา
ตีนใหญ่พร้อมอีกพี่น้อง แต่ว่าตีนยาว
คันอยู่ห้วยน่ะดอกใหญ่ค่ะ
แม่น
ขายาวๆ พร้อม
คันได้เห็นแล้วก็ป่าแตกพี่น้องเอ้ย
นี่ อุ้ย นี่ใหญ่อยู่นะ โอ้ย บ่เห็นหุง
เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันแยกย้ายกันหาอยู่ พอแกงเสย
มันเลาะ
ได้อยู่ประมาณถ้วยเพอหนึ่งพี่น้อง
ตักน้ำละ ใส่น้ำจะสามหาบ
ใส่น้ำสามหาบ ก็ถือว่าหมานได้ส่ำนี้ มาเลาะก้นจิหล่อแล้วก็
บ่ได้ตั้งใจหาเด้นี่นะ
แม่น
ตั้งใจหา หาเลาะเบิ่งซื่อๆ
ย่างมาเพิ่นว่าศพลบอยู่เฮ็ดบ่ได้บ่อยากพี่น้องเก็บเอาซ้ำ
พ่อก้นจิหล่อพี่น้องแล้วก็พ้อเลย ลมขนาดพี่น้องเอ้ย
เห็ดน่ะบ่ได้อึดบ่ได้อยากหาจนตาสวดจังพ้อ
เพื่อสิพ้อหมู่หนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดอันนี้อีกแล้ว
กำลังว่าสิย่างไก่เนาะ
แม่น ก็ถือว่าได้หลายอยู่
อันนี้คืออาหารแลง แกงเห็ดปวกป่นจิหล่อเนาะ
จิหล่อก็ได้ประมาณ 20 กว่าโตอยู่นะพี่น้อง มันบ่เห็นขุย มันเห็นแต่ฮอยเขาเจ้าก้น
เขาเจ้าขุดเบิดแล้ว มันขวย มันอืดเนาะ
แม่น
ว่าอยากกินทอดก็บ่ได้กินซ้ำเด้
ตอนนี้ก็อยู่เถียงอ่ะ
อยู่เถียงนาแม่น้องเมย
แม่น มาพัก พักแล้วเขาก็ออกมาแต่ป่าพี่น้อง
แล้วก็สิเมือจ้า
ยายรวยเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่กับน้องเมย
ซื้อสูตรของถั่วหมักแตงเนาะ
บัดนี้ก็สิเมือพี่น้อง ป๊าด ย่างผวมท่งบัด
ขออนุญาตลาก่อนเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ
แม่นแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ขอบใจทุกๆกำลังใจพี่น้อง